ทำอะไรครับ
วันนี้มาแจกข้าวค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยวันนี้ก็อยาก จริง ๆ แล้วอยากจะมาตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ แล้วก็คือไม่สามารถที่จะรวบรวมเพื่อน ๆ ได้มาเพราะ เวลาพร้อมกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุณแม่ก็บอกเนี่ยเดี๋ยวจะปิดบริษัทครึ่งวันเพื่อที่จะมาแจกอาหาร
อือฮึ
อะไรอย่างงี้ แคทก็เลยโอเค ถ้าอย่างงั้นขอมาด้วย ก็เลยทั้งแคททั้งคุณแม่น้องชาย แล้วก็พนักงานทั้งหมดในบริษัทของคุณพ่อก็มาพร้อมเพรียงกันหมดเลยค่ะ มาแจกอาหาร
เป็นไงครับเห็นประชาชนชาวไทยมาร่วมส่ง
รู้สึกประทับใจ รู้สึกตื้นตันใจมาก เพราะว่าคือนี่แหละคือความรัก แล้วก็ความสามัคคีของคนไทยที่แท้จริง คือเห็นอย่างงี้วันนี้ อยากจะเห็นอย่างงี้ทุก ๆ วันและตลอดไปอะค่ะ
เห็นว่าวันเนี้ยเยอะกว่าปกติด้วย
เหรอคะ
ใช่ คนเยอะมาก
เยอะมาก เยอะจริง ๆ ค่ะ วันนี้คนเยอะจริง ๆ ค่ะ
ทำไมคิดว่าคนไทยถึงรักในหลวงของเรา
คือแคทว่าพ่อหลวงของเราเนี่ยทำงานมาหนัก แล้วก็ทำงานเพื่อประชาชน ทำงานเพื่อประเทศชาติของเราจริง ๆ ทำด้วยใจ ทำทั้งใจทั้งกายนี่คือทุ่มเทจริง ๆ อะค่ะ คือทั่วโลกเนี่ยพูดเหมือนกันหมดเลยว่าเป็น เป็นกษัตริย์องค์เดียวที่ลงถึงพื้นที่ ลงไปถึงประชาชน ลงไปถึงสถานการณ์จริง ๆ เพื่อที่จะไปดูแล้วก็จะปรับปรุงยังไง หรือจะช่วย เอ่อ จะช่วยเหลือยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความ ความประทับใจของคนไทยที่มีกับพ่อหลวงของเรา
เห็นว่า ท่านเคยทรงป่วย แต่ก็ยังทรงงานอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำในวันนี้เพื่อท่านเนี่ย มันไม่ได้แค่เสี้ยวเดียวกับสิ่ง่ที่พ่อหลวงทำให้เราค่ะ
ใช
ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของคนไทยที่ คิดว่าวันนี้เหนื่อยเหรอคะ
อืม
พ่อหลวงของเราเหนื่อยกว่านี้เป็นร้อยเป็นพันเท่าค่ะ
อือฮึ
เทียบไม่ติดจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแค่นึกถึงตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วกับสิ่งที่พ่อหลวงของเราทำกับเราอะ
สิ่งที่พ่อหลวงทิ้งไว้กับพวกเรา ก็คือพระราชดำรัส
พระราชดำรัส
สิ่งที่
ใช่ค่ะ
น้อมนำมาใช้ในชีวิต
ข้อคิดอะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ
ของพี่แคทอะไร
จริง ๆ แล้วมันใช้ได้ทุกข้อเลยค่ะ
อือฮึ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันเนี่ย ขอให้มันเป็นข้อเตือนสติของเราในทุก ๆ วัน คือสิ่งที่เราจะได้ยินอยู่บ่อยที่สุดก็คงจะเรื่องของการอยู่แบบพอเพียง เราสามารถที่จะใช้สิ่งนี้ได้ทุกวัน คือเราอยู่ด้วยสิ่งที่เรามี ไม่ต้องโลภมาก เราไม่ต้องมี คนอื่นมีเท่านี้เราต้องมีเท่าเขา ไม่จำเป็น เรา ส เรามีแค่นี้เนี่ย เราอยู่กับสิ่งแค่นี้ให้ได้
อืม
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ เรื่องของเงินทอง เรื่องของกิน เรื่องของใช้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเราสามารถที่จะใช้ข้อนี้ได้ทุกวันจริง ๆ อะค่ะ
คิดว่าหลังจากนี้ประชาชนทำอะไรเพื่อพ่อหลวงต่อไป ควรทำอะไร?
สิ่งที่เราคาดว่าพ่อหลวงของเราอยากเห็น คือทุกคนลุกขึ้นมาแข็งแกร่ง สามัคคีรักกันอย่างนี้ตลอดไป เป็นกำลังใจให้กันและกัน อยู่กันแบบสามัคคี อยู่กันแบบรักกันอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็ คือทำตัวเองให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด อย่าทำให้ท่านต้องหนักใจ ถึงแม้ว่าว่าง่ายๆว่าแบบบ้านๆเลยว่าร่างกายของท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้ว แต่แคทเชื่อว่าท่านก็อยู่ในใจของคนไทยเราตลอดไปอยู่ทุกวัน
จริง
แล้วท่านคงมองลงมาดูพวกเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราทำให้พ่อหลวงของเราประทับใจในตัวของเรา แล้วก็ไม่ไม่หนักใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราทำตัวของเราให้ดีที่สุด
ฝากเตือนสติกับประชาชนที่บางกลุ่มเหมือนแบบว่ามีปัญหาอะไรกัน กระทบกระทั่งกัน
เราคนไทยด้วยกัน ไม่ว่าเราจะอะไรก็แล้วแต่ เราเกิดมาบนแผ่นดินเดียวกัน ขอให้ทุกคนรักกัน มีความสามัคคีกัน เราเห็นน้ำใจของกันและกันในวันนี้ ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปทุกวัน คือนึกถึงเสมอว่า ใช่ อาจจะต่างพ่อแม่ อาจจะต่าง ต่างญาติกันอะไรก็แล้วแต่ แต่ในที่สุดเราก็คือคนไทยด้วยกัน ขอให้ทุกคนรักกัน คือ มันก็ประเทศของเราด้วยกัน
ใช่
อยู่กันแบบสามัคคี อยู่ด้วยกัน รักกันให้มากๆ คืออย่างวันนี้คือแคทเห็นแคทตื้นตันใจจริงๆอยากจะเห็นอย่างนี้ตลอดไปอะค่ะ
ใช่ สุดท้ายฝากเป็นตัวแทนของประชาชนชาวไทย
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงพ่อหลวงของเราหน่อยครับ
พ่อหลวงของเราทำให้เรามามากแล้ว เจ็ดสิบ ปีที่อยู่ ที่ ที่ครองราชย์มานี่คือแคทมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำในตอนนี้เนี่ย มันเทียบไม่ติดกับสิ่งที่ท่านทำให้เรา เจ็ดสิบ ปี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตอบแทนได้ก็คือเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นประชาชนที่ดี เป็นคนไทยที่ดีสำหรับพ่อหลวงของเรา ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด รักกันให้มากๆ สามัคคีกัน มีอะไรให้อภัยกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักกันให้มากๆ แล้วก็ยังไงพ่อหลวงของเราก็อยู่ในใจของเราตลอดไปค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ